สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตยีนชายนะคะ เป็นงาน ไอ ที ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพัน บาทจำนวนตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง ร้อย
ร้อยสามร้อยห้า
ร้อยร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ สี่สิบหก บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าประมาณ สี่สิบหก บาท
ค่ะ
ลูกค้าค่ะเป็นเสื้อเชิ้ตยีนชายสังเกตผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคะลูกค้าจ๋าผ้าค่อนข้างใหม่สะอาดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
Uniqlo พี่นางจ๋า
ปาด
Uniqlo ก็ป้าดเอาคือผ้าใหม่แท้
ผ้าใหม่อ่ะ
ป้าดคือใหม่มากลูกค้าค่ะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเฮ้ยแต่ใหม่นะ
สวยเลย ค่ะ
ใหม่แล้วเป็นอ่าตัวเสื้อเชิ้ตยีนผ้าบาง หรือยีนเดนิมนะคะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้อุ้ยมาเป็นปึ้งเลยมาเป็นตับเลยอ่ะลูกค้ามาเป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตามเพจของ BUC ไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็ตัวนี้นะคะ ซื้อเยอะลดเยอะด้วยนะคะลูกค้าจ๋าซื้อเยอะลดเยอะด้วยนะซื้อครบ
ค่ะ ใช
สอ่งหมื่น มีส่วนด้วย
ค่ะ
หนึ่งพัน บาทได้เป็นสมาชิกด้วย หรือว่าจะซื้อเซ็ตสิบกระสอบค่ะลูกค้าจ๋าเซ็ตสิบกระสอบเราลดทุกลูกลดต่อลูกไปเลย Uniqlo ค่ะลูกค้าค่ะ Uniqlo นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ปาด ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์มีค้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าไซส์ M ไซส์ L นะคะ อาจมี เอ็กซ์ แอล ติดมาบ้าง ลูกค้าจ๋าหลักๆ ก็จะคละไซส์ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นงานรวมค่ะ รวมทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ ยู เอส อยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวคุณผู้หญิงอยากใส่ก็สามารถใส่ได้นะคะ
อุ๊ยสวย ใช่ครับพี่นางค่ะตัวนี้สามสีเลยอะเก๋มาก
ยังไงคะ อุ้ยสวย
สีเข้มสีกลางแล้วก็สีอ่อนลูกค้าจ๋าแต่ยังคงเป็นเนื้อผ้ายีนเดนิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป๊าดพี่นาง
สวยอ่ะ
ทำไมสวยจังใครหางานเชิ้ตยีนชายนะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้แนะนำเหมือนกันค่ะลูกค้าค่ะผ้าค่อนข้างสะอาดเลยแล้วไซส์ดีมากลูกค้าค่ะไซส์ดีมากไซส์ประมาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ
M ขึ้นนะคะลูกค้าจ๋าของผู้ชายทั่วๆไปนะคะมี M มี
ค่ะ
L มี เอ็กซ์ แอล นะคะในนี้นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งเลยนะคะ เป็นเชิ้ตยีนชายค่ะ ลูกค้าจ๋าสีเข้มสีสนิมสียีนฟอกนะคะ มีคละเคล้ามา แต่ยังคงเน้นเป็นเชิ้ตยีนค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ เรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีคละมานะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ใครที่ขายงานผู้ชายอยู่แล้ว ลูกค้าจ๋าต้องมีหมวดนี้เพิ่มเติมนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะลูกค้าค่ะฝากไว้ด้วยสำหรับวันที่หนึ่งเมหนึ่งพฤษภานะคะลูกค้าจ๋าหนึ่งพฤษภาคมนะคะพฤษภาคมหรือพฤษภายน
ค่ะ ค่ะ คมถูกแล้ว
พฤษภาคม
พฤษภาคม
พฤษภาคมนะคะลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยวันแรงงานค่ะลูกค้าจ๋าเรามีนัดกันอีกแล้วสำหรับใครที่สายโปรนะคะไม่สายโปรก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าแต่อยากได้สินค้าราคาพิเศษค่ะ
ค่ะ
หนึ่ พันสี่ร้อย บาททุกกระสอบค่ะลูกค้าจ๋ารวมๆเกือบร้อยกระสอบนะคะหนึ่งพันสี่ร้อย
ค่ะ ป๊าด
บาททุกกระสอบรวมๆเกือบร้อยกระสอบนะคะลูกค้าจ๋าราคาเดียวทั้งไลฟ์นะคะ
ค่ะ
สามารถเข้ามาดูได้นะคะวันที่หนึ่งพฤษภาคมเรามีนัดกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเราจัดโปรให้ลูกค้าทุกท่านเลยคืนกำไรให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าใหม่ก็ได้ลูกค้าเก่าก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าขอแค่วันที่หนึ่งลูกค้ามา ซี เอฟ หน้าไลฟ์นะลูกค้าจ๋าร้อยรายการนะคะที่เราจัดโปรโมชั่นให้นะคะลูกค้าจ๋าราคาเดียว
เกือบร้อยกระสอบเกือบร้อยกระสอบนะคะ
อ๋อเกือบร้อย ป้าลูกค้าจ๋าอะราคาเดียวทั้งไลฟ์นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะกลับมาที่ตัวนี้พี่นางจ๋าเป็นเสื้อเชิ้ตยีนชาย
ค่ะ ค่ะ
ลูกอุ้ยพี่นางตัวนี้เป็นตัวยาวเก๋
อุ้ยสวยอุ้ยเป็นเดรสได้
เป็นของผู้หญิงใส่ได้เลยนะเก๋ๆนะคะลูกค้าจะอ่ะต้นทุนสี่สิบหกบาทราคาขั้นต่ำนะที่ขายอยู่ในตลาดที่เห็นนะหนึ่งร้อยห้าสิบ
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช่
ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบ
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่กลุ่มแล้วแต่ตลาด
ค่ะ
แต่ผ้ายีนบางแบบนี้ผ้าสวยแบบนี้ค่อนข้างสะอาดแบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถทำราคาได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเอาไปรีดแล้วคุณไม่แขวนขายได้เลย
ได้ค่ะ
ลูกค้าค่ะต้นทุนสี่สิบหกบาทงานสวยมากดูค่ะสวยเลยพี่นาง
ค่ะ สวย
เขาพับมาด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาพับมาซะเรียบร้อยเลยอันนี้เรามาลื้ออีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าจ๋าแต่ว่าเรื่องพับไม่พับแล้วแต่กระสอบนะบางกระสอบอาจพับบางกระสอบอาจไม่พับนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าชอบกระสอบนี้ ซี เอฟ ได้นะคะได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีสนิมสียีนฟอกนะคะมีมานะคะลูกค้าจ๋ากระดุมมุกกระดุมแป๊กกระดุมธรรมดามีติดมานะคะแบรนด์ยี่ห้อมีคละเคล้ามาคละไซส์อยู่ในนี้ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนของเขาประมาณการที่สี่สิบหกบาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะประมาณสี่สิบหกบาทต่อตัวเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าซื้อสามกระสอบเรามีส่วนลดด้วย
ค่ะ
หนึ่งพัน นะคะและได้เป็นสมาชิกด้วยนะคะสำหรับสมาชิกอย่าลืมโปรโมชั่นของเดือนเมษายนนะคะลูกค้าจ๋านับถอยหลังแล้วจะหมดเมษายนแล้วนะคะลูกค้าจ๋านับถอยหลังแล้วใครที่อยากได้โปรโมชั่นนะคะสามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ตอนนี้ยังทันบางรายการยังมีสินค้านะคะลูกค้าจ๋าซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยสำหรับใครที่เล่นหมวดไหนประจำนะคะแต่ว่าลูกค้าจ๋าใครที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะรีบเป็นสมาชิกไว้ก่อนเนาะพี่นางเนาะและเป็นสมาชิกขอ้งเราไม่มีวันหมดอายุค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแล้วเป็นเลยนะคะ
ค่ะ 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 ใช่แล ว ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับสมาชิกบัคนะคะเรามีโปรโมชั่นให้ลูกค้าทุกเดือนนะคะลูกค้าจ๋าสินค้าลดราคาพิเศษนะคะแต่ละเดือนนะคะร่วมรายการสิบรายการด้วยกันนะคะลูกค้าจ๋าอย่างเดือนนี้นะคะลูกค้าขายสินค้าหมวดไหนอยู่แล้วแนะนำซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เพราะว่าแต่ละเดือนโปรโมชั่นอาจไม่เหมือนกันนะคะสำหรับสมาชิกบัคของเรานะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะแต่ว่าตัวนี้ลดจริงๆนะ
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋าลดจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าเป็นผ้ายีนบางของคุณผู้ชายนะคะที่ไหนของไม่มีที่เรามีค่ะลูกค้าจ๋าผ้ายีนบางนะคะผ้ายีนเดนิมค่ะลูกค้าจ๋าไม่หนานะคะตัวนี้และไซส์ดี
ค่ะ
ชอบไซส์มากลูกค้าค่ะแล้วเป็นเกรด A ค่ะมีเปอร์เซ็นต์เสียหายนะคะถึง
จ้ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าขายงานผู้ชายอยู่แล้วนะคะต้องมีหมวดนี้ติดร้านไว้นะคะสำหรับเชิ้ตยีนผู้ชายของเรานะคะจริงๆแล้วบางตัวนะคะบางตัวผู้หญิงก็สามารถใส่ได้นะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้นะคะเป็นงานเชิ้ตยีนผู้ชายนะคะลูกค้าจ๋าเรื่องทรงเรื่องไซส์เรื่องแบรนด์ยี่ห้อนะคะมีคละเคล้ามาเรื่องแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเรื่องสีนะคะลูกค้าจ๋าสีเข้มสีสนิมสียีนฟอกนะคะมีคละเคล้ามาบางตัวเป็นลายปงลายปักมีติดมานะคะลูกค้าจ๋าอยู่ในนี้ต้นทุนของเขาสี่สิบหกบาทเท่านั้นจ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสี่สิบหกบาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะป้าดเลิศมากลูกค้าค่ะใครชอบหมวดนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เอฟ ได้เลยซาร่าค่ะกระสอบนี้เลยกระสอบนี้นะก็ถูกใจนะถูกใจเลยรีวิวเองถูกใจเองค่ะลูกค้าค่ะสวยมากนะคะใครสนใจ
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยหรือชอบลุ้นเป็นกระสอบใหม่ได้
ได้ค่ะ
ค่าขนส่งเราไม่แพงด้วยค่ะลูกค้าจ๋าประมาณ แปดสิบถึงสามร้อย บาทเท่านั้นนะคะหรือว่าใครที่จะมารับเองก็เข้ามาได้
ค่ะ ได้ค่ะ
เราเปิดทุกวันเลย เก้าโมงเช้าปิด ห้าโมงเย็นค่ะลูกค้าค่ะไม่มีวันหยุดนะคะไม่มีวันหยุดค่ะสามารถเข้ามาได้ทุกวันนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้าจ๋าอย่างที่แจ้งนะคะอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมาเราก็มีขนส่งจัดส่งให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันหรือนะคะลูกค้าอยากเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก็สามารถเข้ามาได้นะคะบัคของเราอย่างที่แจ้งว่าเปิดทุกวันนะคะลูกค้าจ๋าจันทร์ถึงอาทิตย์อาทิตย์ถึงจันทร์นะคะเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะ
ใช่ค่ะเปิดทุกวันเลยเข้ามาได้เลยอ่ะ Uniqlo ค่ะลูกค้าค่ะเรื่องแบรนด์มีมาค้าหมดเลยยูนิโค
ค่ะ
Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋า จี ยู โอ นาวี นะคะ
ค่ะ
มีมาหมดเลยนะคะสำหรับแบรนด์นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานผู้ชายอยู่แล้วนะคะลูกค้าจ๋าหมวดนี้ห้ามพลาดเลยนะคะเป็นเชิ้ตยีนผู้ชายของเรานะคะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากนะคะสี่สิบห้าโล เจ็ดพัน บาทนะคะ
ใช่ค่ะสุดคุ้มจริงๆนะคะลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ลดมากนะ
ค่ะ ใช่แล
ลดเล้ยค่ะลูกค้าจ๋าสังเกตจากที่พวกเราหยิบนะคะหยิบวางหยิบวางเลยให้ลูกค้าจ๋าลดจริงๆชอบความผ้าใหม่ความสะอาดค่ะลูกค้าจ๋าแต่ก็อาจจะมีเปื้อนบ้างอย่างที่เราแจ้งนะคะ
ว ค่ะ ค่ะ
อาจมีคอเปื้อนคอเหลืองบ้างนะคะอาจจะต้องทำความสะอาดบ้างนะคะแต่ถ้าตัวไหนไม่เปื้อนนี่ลูกค้าขึ้นไม้แขวนขายได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขาเป็นผ้ายีนบางนะคะลูกค้าจ๋าขายได้ทุกตลาดขายได้ทุกโอกาสเลยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอ่ะอันนี้นะคะลูกค้าจ๋าเราก็รีวิวประมาณการคร่าวๆเดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะให้ลูกค้าไปลุ้นกันต่อนะคะ สำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะเป็นเชิ้ตยีนผู้ชายนะคะเป็นงานรวมค่ะญี่ปุ่นล็อต ไอ ที ยู เอส เอ ล็อต ไอ ที นะคะสี่สิบห้าโลราคา เจ็ดพัน บาทจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะสี่สิบหกบาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะก็จะเป็นทาง ไลน์ ค่ะ Facebook ค่ะ เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเราเปิดทุกวันค่ะแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ